กราบนมัสการครับปู
ค่ะกรารนมัสการ
เจริญพรเจริญพร
เอาครับก็ได้มาทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชมนะครับอันนี้น้ำปูเนาะ
เจ้าค่ะปู่
ปูย้ำนะครับล่าง
ล่าง
อย่าลืมเด้อปูว่า
<laughs> มา92มันบ่ไปบัดนี้มันไปออก
91นะปูเนาะ
91 ทะเบียนรถ
ครับแต่ว่าคำนวณปูงวดนี้โอ้หลุดอยู่นะปู ครับ
งวดนี้มันลงหามันหันมันบ่มา3เนี่ยมันได้หาลอยมาไล่
ครับเอาปูเขียนให้ FC เพิ่นเบิ่งไหมแน่ลอยมาไล่
ลอยมาไล่มันได้หา
ครับ
097 91
ครับ
ลงหา
ลงหาบ่ปู แต่ว่างวดเมื่อกี้ลง3บ่มานะปูเนาะ
บ่มาบ่มาผิด
งวดเมื่อกี้ลง300มาลัยไม่มานะพี่น้อง
บ่มาเลย 3
งวดเมื่อกี้3บ่มา ครับ ได้หา
คันมันไปมันจะไปล่าง
ไปล่างบ่ปู ครับ
เดี๋ยวมันไปล่าง
มาล่างปูว่า
ถ้าใกล้ๆมือจะถ่ายเลขฝันเลยล่ะมันเนี่ย
ครับ ฝันนี่ถ้าฝันใกล้ๆสุดท้ายนี่ฝันแม่นเนาะปูเนาะ
มันขันฝันกับฝันใกล้ๆมือเลขออก
ครับผม บน6ประตูโอ้ให้บนเลยบ่ปู
บน6ประตู
ครับ
ล่าง6ประตู
ครับ
ปล่อยตัวเดียว
ไปตัวเดียว วิ่งมาปู โอ้ ให้ตัดเอาเลยมาปู
ชุดเดียว
ชุดเดียว
บนล่างไปเลย
บนล่างวิ่งเนี่ยปูวิ่งตัวไหน
วิ่งล่าง
5ตัวเดียว
หาตัวเดียว
ครับผม
มีเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้
แล้วก็ถ้ารอบางเลขฝันนะครับ
ครับ
ปล่อยตัวเดียวรัฐบาล วันที่
16
16ฮะ
ใส่นะครับปูให้
ให้ตัวเดียวนี่ละ
ครับ เอาครับท่านผู้ชม
ครับเอา6 ประตูบนล่างอยู่นี่ละ
6 ประตู
ส่วนมากจะเขาล่างเลยเรียกลอยมาไล่
นะครับร้อยมาลัยส่วนมากมาล่างนะครับปูว่า นะครับและสูตรเลขดับเดี๋ยวปูเลขชนกันเนี่ย
มัน วางหันกะวางหันมันก็ออกมันออกวางหันมันออกอัน90
ครับ
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1
90 ครับ นี่
ตรงกันบ่ออก
มันมาเสียงมาปูเนาะ มา91นะครับผม
เห็นไหม
แม่นครับ
92มันบ่ได้ออกเห็นบ่มันตรงกัน
38 38กับบ่มาอีหลีบ่ได้บ่มาอีหลีเนาะปูเนาะ
ก็บ่ได้ บ่ได้ มันตรงกัน
ครับ
มานี่ก็0 1ตั้งคือ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1นี่ก็บ่ออก
เอา อันนี้ก็บ่ออกมาปู
นะตรงกันมาเลย
93ก็บ่ออก
บ่ออก
ครับ
มันเลยออก
ครับ
91 19นั่นละ97อยู่แถวเดียวกันออก
ครับ
ตรงกันมันจะบ่ออกบานนี้ก็7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8นี่คือสองสูตรตรงกันมันจะบ่ออก
95บ่ออก85มาได้เนาะปูเนาะ
<laughs> เราว่า
75สีมาน้ำกันได้
ได้
เอาอันนี้59คือมาสีได้ดิปูนี่59 ก็มาได้
ตัวนี้ตรงกันเด้
แต่ว่าตัวนี้ได้ปูมาได้ดินี่
บ่ได้
นี่มาได้นี่เห็นบ่ตรงกันนี่
คือตัวนี้นั่น92ตรงกัน
ครับ
อยู่นี่91บ่ได้ตรงกัน
ครับ
อยู่นี่คันที่ไปถือ92ก็บ่ได้สูตรนี้มันตรงกันเลยเด้92
เอา ปู78นี่ก็ตัดออกได้ตัวนี้มาบ่ได้
78 87ก็บ่ได้นี่เห็นบ่ตรงกันแล้วบ่ได้
บ่ได้ มาได้คือ57กับ 85 57นี่มานำกันได้นี่ 8 8 5มานำกันได้
นั่นล่ะ ได้ 57 ได้
85 ได้
อันนี้มันออก97ออกได้
ครับ
อันนี้ก็ นี่ละ เอาตัวเดียวเลยเราปล่อยไปรถ
ครับ
บางหันมันบ่มา8มันบ่มา
สองตัวถ้าตัดคือ57กับ85เท่านั้นเนาะปูเนาะ
คันประกบสองตัวมันก็จะมีอยู่85
85
ครับ75มีเท่านี้ 85 78บ่ได้ประกบแล้วได้สองตัวเท่านี้นี่
ครับมีเท่านี้ 78 บ่ได้ ครับปู เอานับสองตัวนี่คือได้มาได้แค่สองคู่
85 มันไปได้นี่ ตัวนี้มันออก91ทะเบียนรถนี่92ก็บ่ได้บันตรงกันล่ะนี่
ครับ ครับ
บันนี้เลขอยู่นี่มันเคยออกน้ำกันลอยมาไล่หน่อย
ร้อยมาลัยนะครับสุด
งวด 42งวด44มันก็ได้เดียว ออก44เบิด44ใน0กับ4บวกกันแล้วมาอีกได้4มันก็ออก 44งวดนั้นได้6ตัวเดียวมันบ่ไปซะมันได้6ตัวเดียวมันก็ออก63บัดนี้
ครับ
5
ครับ มั่นใจหาเลยบ่ปู งวดที่แล้วนี่สามมานะปูเนาะร้อยมาลัย
ตามที่จริงคือเฮ็ดให้เบิ่งหลังงวดกันว่า0กับ4มันจะไปบนแม่นบ่
ครับ
ไป0หลักร้อยซะ
ไปลักลอยครับปู
นี่ล่ะ
ครับปูไป
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 0 กับ4ต้องติดบนไปหลักร้อยซะ
ครับ ครับ และอีก
7 8 9 0 1 2
สูตรนี้เด้ปู สูตรนี้เด้
อันนี้มันตรงกัน ตรงกันมันออกยากนี่คือกัน0 1 2 3 4 5 6 7 8กูว่าเลขขาดเก่าแม่นบ่
ครับ
ระวังเลขขาดที่มา
เลขแมนปูว่าระวังเลขขาดเก้า เอาแล้วงวดนี้เด้ปูขาดยัง
7 8 9 0 1 2 3 4 5ขาด6
ขาดหก
เลขขาด6
ครับ งวดที่แล้วขาดเก้ามากเก้า
คัน6 มานำ6เก้าก็บ่ได้นี่
68 60
60ก็บ่ได้
68
68 86 68นี่ล่ะเผื่อมันมีเท่านี้ล่ะ
นี่เท่านี้ ครับ เอา
เอาสามคู่นี่พ่อมันต้องปล่อยหลายถ้าเอาเลขฝันพ่อ
ถ่ายเลขฝันนะปูเนาะติดบนติดล่างไว้เล่นมาปูสามคู่เนี่ย
เรียน บนล่างไปรอด
ครับฐานเน้นคือเด่นหาติดหา
เรียนหาล่างเพราะว่าลอยมาไล่เนี่ย
ครับ เอาท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องได้งวดที่แล้วบ่เขามาแต่เลขฝัน งวดเก่า
รอเลขฝันแล้วกัน
<laughs>
FC ก็ว่าฝันแม่นอยู่
อันนี้ชุดเก่าท่านผู้ชม อันนี้เก่ามาตัวนี้ครับมาแต่
มันเข้าทะเบียนรถ
91 <laughs> เห็นไหมครับปูให้ ทะเบียนรถนะครับเนาะบ่เขาเลขคำนวณบ่เขาได้อพี่น้องเด้อ หลุดปูก็ว่าหลุดแหละพี่น้องนะครับเลขฝันรอก่อนปูว่ารอ
ถ้า เลขฝันก็คือก่อนเลขออกประมาณมื้อหนึ่ง
ครับ
นั่นแหละ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับปู่578ปูว่าหางเดียว และบนล่าง 6 ประตูนะครับแต่ว่า78ปูบ่ตัดให้ได้อพี่น้องเด้อ78ปูเฮ็ดให้เบิ่งแล้วสูตรตรงกันปูว่าไม่มานะครับตัด2ตัวจะได้แค่85 75 86เท่านั้นนะครับวิ่งล่างเด่นที่5นะครับผมแคปหน้าจอนะครับปู่578นะครับปล่อยตองวดนะครับผม ให้ไปเบิ่งก่อนนะครับจะได้เห็นว่าปูให้ตะกอนมู นะครับสำหรับปู่578ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับลาวพัฒนานะครับปูกระลงให้แล้วนะพี่น้องเนาะ นะครับผม
มันออกวันอังคารเด้
ออกวันอังคารมาปู
ลาวพัฒนาระว่างดีๆ ขัดวันเบิ่นมันก็เบิ่น
<laughs>
มันมี44พร้อมเด้
ครับ ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอนะครับผมนี่ครับกราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับท่านผู้ชม
กราบสาธุปู่578นะครับผมที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขนะครับขอบคุณทางช่องเบาทอชาแนลแม่หมูพาโชค ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางนะครับมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก FC แล้วพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีตัวนี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ